เอกสารผู้เชิญครบ วีซ่าเยี่ยมเยียนมีโอกาสผ่านสูง สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ ถ้าคุณกำลังวางแผนไปเยี่ยมครอบครัว เพื่อน หรือแฟนในต่างประเทศ แล้วกังวลว่าวีซ่าจะผ่านไหม อ้อมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะเพิ่มโอกาสให้วีซ่าผ่านนั่นก็คือ เอกสารจากผู้เชิญต้องครบถ้วนค่ะ ทำไมเอกสารผู้เชิญถึงสำคัญ สถานทูตต้องการความมั่นใจว่า ผู้เดินทางมีจุดประสงค์ชัดเจน และมีคนรับรองในประเทศปลายทางค่ะ เอกสารจากผู้เชิญจะช่วยยืนยันว่า คุณมีที่พักและผู้สนับสนุนที่เชื่อถือได้ คุณจะกลับประเทศตามกำหนดเวลา การเดินทางครั้งนี้มีเหตุผลที่ถูกต้อง ใบเชิญจากผู้เชิญมีกี่ประเภท อ้อมจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ คือ 1. ใบเชิญอย่างเป็นทางการ ออกโดยหน่วยงานราชการในประเทศปลายทาง เช่น สำนักงานเทศบาล หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หรือสถานีตำรวจ ซึ่งใบเชิญประเภทนี้ มีตราประทับรับรองจากหน่วยงาน ทำให้มีน้ำหนักมาก ประเทศที่ต้องการใบเชิญประเภทนี้ เช่น เยอรมนี สวีเดน ฝรั่งเศส เป็นต้น 2. ใบเชิญที่ไม่เป็นทางการ เป็นจดหมายที่ผู้เชิญสามารถเขียนเองได้นั่นเองค่ะ ซึ่งในจดหมายนี้จะต้องระบุเหตุผลและความสัมพันธ์ของผู้เชิญกับผู้ถูกเชิญค่ะ แม้จะไม่มีตราประทับ แต่ก็ช่วยยืนยันข้อมูลได้ค่ะ แล้วเอกสารที่ผู้เชิญจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ไม่ว่าคุณจะใช้ใบเชิญประเภทไหน ผู้เชิญจะต้องเตรียมเอกสารสำคัญเหล่านี้ให้ครบถ้วนค่ะ 1. ใบเชิญ ระบุชื่อผู้เชิญและผู้ถูกเชิญ วัตถุประสงค์ และรายละเอียดการเดินทางค่ะ 2. สำเนาพาสปอร์ตของผู้เชิญ 3. หลักฐานที่พักของผู้เชิญ 4. หลักฐานทางการเงินของผู้เชิญ เช่น statement ย้อนหลัง 6 เดือน หรือจดหมายรับรองการทำงาน 5. หลักฐานความสัมพันธ์ของผู้เชิญและผู้ถูกเชิญ เช่น รูปถ่ายร่วมกัน แชทการพูดคุย หรือทะเบียนสมรสค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับอนุมัติวีซ่า 1. เลือกประเภทใบเชิญที่ถูกต้อง ต้องดูว่าประเทศปลายทางต้องการใบเชิญแบบไหน และยื่นเอกสารที่ตรงตามข้อกำหนดของสถานทูตประเทศนั้นค่ะ 2. เอกสารต้องสอดคล้องกัน ผู้เชิญและผู้ถูกเชิญต้องมีข้อมูลที่ตรงกัน เช่น วันเดินทาง ระยะเวลาที่พำนัก 3. ยื่นขอวีซ่าล่วงหน้า อ้อมแนะนำยื่นขอล่วงหน้า 2-3 เดือนก่อนเดินทางค่ะ 4. ใช้บริการผู้เชี่ยวชาญ หากคุณไม่มั่นใจเรื่องเอกสาร สามารถใช้บริการเอเจนซี่ที่เชื่อถือได้ ช่วยในการตรวจสอบค่ะ หากใครสนใจทำวีซ่าทุกประเทศ แปลเอกสารรับรองนิติกร จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ สามารถปรึกษา TST Services ได้เลยนะคะ อ้อมและทีม ยินดีดูแลทุกท่านค่ะ